ครับก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและผู้ฟังผู้เบิ่งสุผู้สุคนครับผมกับผมนี่แหละครับปามี่กับช่องลูกอีสานพาเพลินแซ่บบักคักครับ วันนี้ก็สิพามาใส่กุ้งครับที่ห่างหายไปโดนครับนี่ครับ ใส่กุ้งเหยื่อก็ซื้อมาแล้วครับบ่ทันได้ใส่ครับนี่เหยื่อหัวอาหารปลาดุก ใส่ก็ไม้เก่าครับหลังบ้านนี่นะครับบ่ได้ใส่มาโดนลองมาใส่เบิ่งเอาถ่ายเบิ่งไหมต้นน้ำมาไหม ถ่ายเนี่ยบรรยากาศเนี่ยมื้อแลงครับออกก้ามานอนตื่นละใส่กุ้งนี่ หาลังคือเก่าครับ โอเคครับ เดี๋ยว ใส่เหยื่อแล้วพุ่นละเดี๋ยวใครสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึงครับผม นั่ง เจ็บบ่ ครับพี่น้อง ใส่เหยื่อเรียบร้อยละ หาลังนี่ ดีใส่นี่ละ ใส่สาธิตลังเลย นี่เราจะไม่ทำยากนี่เราจะทำสวยง่าย นี่ ทันแป๊บนึง มันก็หลักมันนะไหนละใส่นี่ละหลังแรกก็ต้องใส่ไก่ การโยนไม่ให้มันปลิว นี่นะ นี่มันเปียกหน่อยนึงนะ นะ หลังสองหลังสามหลังสี่หลังห้าก็ใส่แถวนี้แหละครับผม สิบ่ใส่ให้เบิ่งเบิดทุกหลังมันยาวแค่นี้ละ เดี๋ยว พูดละ มื้อเช้า ว่ากันไหมสิม่านบ่ม่านกะถ้าเบิ่งเอาครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องบ่เช้าหรอกสายแล้ว อี4 โมงแล้ว <laughs> วันหยุดตื่นสายนะครับ มายามมึงครับว่ามันอีทึกบ่บ่แม่นมันตายเบิดแล้วบ่หรือว่าเข้ามาลอยเอาเบิดแล้ว ครับเบิ่งก่อนครับ นี่จะโตบ่เนี่ย โอ้ยเนาะลมไปเด้อครับ นี่ดูหลังนี้สิ เป็นยังไงเป็นยังไง สักตัวไหม นี่
ใช่ละกุ้ง
โอ้ กุ้งบ่ได้ซ้ำไปก่อน ไปเบิ่งของคุณก่อน
ตายไปแล้วมั้ง
ได้อยู่ได้อยู่ แต่บ่ไล่ปานใดพอเที่ยวไปตก พอดีอะไปลงน้ำตกปลา ได้อยู่หมดหลาย
ก็บอก
โอเค เดี๋ยวรวมใส่ถังให้ รวมใส่ถังก่อน พี่น้อง ถ้าเบิ่งยอด ออกจากกระสังเบิดละ เรียกปลาออกละนี่ พอว่าสินึกว่าบ่ได้ก้อย พอได้ก้อยอยู่ นี่เป็นไง เบิ่งสาวเบิ่ง พูน บ่แม่นน้อยๆ เด้อ หลายเติบอยู่ กุ้ง ก้อยก็ได้ โปยใส่ตำส้มก็ได้ คั่วก็ได้ ทอดใส่ไข่ก็ได้ แจ่วก็ได้พู้นนะ เบิ่งนี่ บ่แม่นน้อยๆ ครับพู้นนะ ทีแรกว่าสิเอาไปตกปลา บ่หรอก เอาไปก้อยดีกว่า แซ่บบักคักคือเก่าพี่น้อง <laughs> ไก่บ้าน ย่างไก่บ้าน ใส่เกียร์ซื่อ เบิ่งกุ้งนี่มันแม่นตายเบิดแล้วบ่
ยัง แต่ย่างมันใหญ่ไปเหรอ ฮะ เออ พอดีเลย หนูไม่กล้าใส่ไง กลัวเค็ม โอ้ ทำไมไม่เอาเนื้อลงก่อน ก็เอาหนังลง มันไหม้
แซ่บมื้อนี้ แซ่บบักคัก แซ่บบักคักมื้อนี้ แซ่บบักคัก มึงกุ้งเขาดิ ตายยัง กุ้งเริ่มตายแล้ว ไปใส่กุ้งได้กินย่างไก่ <laughs> ไปใส่กุ้งได้กินย่างไก่กับส้มตำ
ตัดเอาเลย
นี่ครับผม เสร็จแล้ว ย่างไก่บ้าน นี่ก็ทอดผงไก่ นี่ก็ก้อยกุ้ง ส้มตำ โอ้ย อร่อยไหม แซ่บบักคักเลยมันนะ นะ อันไหนบ่สุกก็ไปย่างใหม่ มันตอนใหญ่โพด น้ำยาน้ำกินยังเหลืออยู่นะ กินบ่ ผัก กินข้าวนำกันพี่น้อง มาพูดกินข้าวนำกันไหม แซ่บบักคัก ซอยเอา ซอยเอา
เอาละ
บ่ มึงกินพร้อมตัว เออ ไปใส่กุ้งจะได้กินส้มตำกับย่างไก่นำเนาะ ไปใส่กุ้งมื้อเช้านี่
ใส่มื้อเช้ามันกินไหว
เออ ครับผม แค่นี้ละ คลิปนี้อ่ะ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้องพุงโตนในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องพุงโตน มัวแต่กิน